คือมินอะไปเจอข่าวหนึ่งเมื่อเช้านี้มันค่อนข้างที่จะหดหู่นิดนึงแล้วอยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ของมินให้จบเพื่อจะได้อยากจะกลับมาดูแลตัวเองจริงจังก่อนอื่นต้องขอไว้อาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจกับน้องยุ้ยและครอบครัวนะคะดาว TikTok เนาะซึ่งน้องยุ้ยเนี่ยเป็นดาว TikTok มีผู้ติดตามประมาณ 300,000 กว่าคนเนาะมินเคยเห็นใน TikTok เวลามินถ่าย feed อะไรเงี้ยน้องเขาขยันมากทุกคนเพราะว่าเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็น affiliate เนาะขายของเก่งมากแล้วป้ายยาเก่งน้องเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานมากๆเนาะการหลับนอนอาจจะไม่ได้เพียงพอขนาดนั้นนะคะด้วยความที่เป็นเสาหลักของบ้านแหละเอาจริงๆมินเองเข้าใจมากเลยอะเข้าใจมากๆนะคะพอพักผ่อนน้อยใช่ไหมคะร่างกายก็เกิดการอ่อนแอแล้วก็ไปรักษานะคะสุดท้ายเนี่ยน้องเสียชีวิตด้วยการที่แพ้ยาอย่างรุนแรงค่ะเรื่องน้องยุ้ยเนี่ยเลยเป็นอุทาหรณ์อยากให้เพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะคะที่ทุกวันนี้มุ่งมั่นมุ่งมานะทำงานหาเงินก็จริงแต่ว่าเราเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าเนาะเพราะถ้าวันนี้เราป่วยไปหรือเราเป็นอะไรไปคนข้างหลังเป็นยังไงต่อมินว่าค่อยๆทำแล้วก็หันกลับมาดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะซึ่งมินอยากให้ทุกคนลองปรับเปลี่ยนคือการดูแลสุขภาพไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะเพราะวันที่พร้อมเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเนาะเริ่มจากง่ายๆค่ะหนึ่งเลยคือพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย6ถึง8หรือ9ชั่วโมงได้เลยจะดีมากบางครั้งเวลาเราทำงานหาเงินแน่นอนค่ะมันมีภาวะความเครียดพอมีภาวะความเครียดร่างกายจะเกิดการเป็นกรดพอร่างกายมีกรดเยอะก็จะทำให้เรากลายเป็นโรคนู่นนี่นั่นถ้ามันเครียดก็วางลงแล้วค่อยทำใหม่หาเวลาลองไป relax เนาะออกกำลังกายดูหนังฟังเพลงทำ activity ที่เราชอบค่ะและสำคัญมากกว่านั้นก็คือการกินอาหารพยายามเลือกของที่ดีๆให้กับตัวเองอย่าไปกินแบบพวกของมันของหวานขนมหวานเยอะนะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยกินเยอะก็สะสมสะสมปุ๊บก็กลายไปเป็นโรคเงินที่หามาก็ต้องเอาไปรักษาดูแลตัวเองถามหน่อยว่าสุดท้ายเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าเคสน้องยุ้ยมินคิดว่าอาจจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเนาะกลับมาดูแลตัวเองจริงจังนะคะเริ่มจากการดูแลตัวเองวันละนิดวันละหน่อยดีกว่าการที่เราไม่ได้เริ่มทำเลยเนาะเพราะสุดท้ายสุขภาพสำคัญมากกว่าเงินค่ะเงินเอาจริงๆก็สำคัญแต่ถ้าวันนี้คุณป่วยขึ้นมาเงินที่หามาได้ก็เท่ากับศูนย์อยู่ดีขอแสดงความเสียใจกับน้องยุ้ยแล้วก็ครอบครัวน้องยุ้ยอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ถ้าหากใครนะคะอยากดูแลตัวเองจริงจังแล้วอยากจะกลับมาดูแลสุขภาพนะคะก็สามารถปรึกษามินส่วนตัวได้เลยนะคะในช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยอย่าปล่อยให้มีโรคแล้วค่อยมาเริ่มนะคะเพราะบางครั้งตอนนั้นอาจจะสายไปแล้วก็ได้ค่ะ